สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ป๋องต้องเรียกว่าอะไรจูเนียร์
เนียค่ะเนียนอเอียเนีย
เนียนะเนียนะเนียนะ
ค่ะ
นะฮะเมื่อกี้พยายามจะเอ๊ะจูเนียร์เนียเนี่ยไม่แน่ใจนี่น้องเนีย
ค่ะ
นะ
ค่ะ
น้องเนียฮะดูจากอายุเบญจเพส
ค่ะ ค่ะ
เป็นไงบ้างดีไหมเบญจเพส
มันก็มีปัญหานิดนึงแต่ก็ไม่มีอะไรทุกอย่างโอเค
อืม ไม่ซีเรียสมาก
ไม่ค่ะก็ปกติ
อ่าฮะ อืมนะตอนนี้น้องโทรจากที่ไหนครับเนี่ย
ก็จากสกลนครค่ะ
อำเภออะไรครับ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองนะครับตอนนี้ฟังอยู่กับใคร
ค่ะ ตอนอยู่กับเพื่อนแต่เพื่อนหลับไปแล้ว
เพื่อนหลับไปแล้วนะดูจากอายุจบแล้วเนาะนะครับ
อ๋อไม่ค่ะคือหนู drop ค่ะพี่ป๋องแล้วหนูกลับมาเรียนหนู
อืม
drop ไป2-3 ปีแล้วนี่หนูอยู่ปีสาม
เอาละปีสามคณะ
มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ
ตั้งใจเรียนนะเอาใจช่วยนะครับ
ค่ะ
นะถ้างั้นมาเล่าเรื่องนี้พี่ป๋องฟังหน่อยพี่ป๋องงงมากกับคำว่ากระโปรงทรงเอมันคืออะไรยังไงและเรื่องที่หนูไปเจอมาที่มหาวิทยาลัยนี้ซึ่งก็คือที่หนูเรียนอยู่ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาถ้างั้นมาขยายความเรื่องนี้กันหน่อยรวมไปถึงกระโปรงทรงเอด้วยอธิบายหน่อยว่ามันคืออะไร
ค่ะ ค่ะ ก็คือ
อืม
เรื่องมาเริ่มจากที่ว่า
ครับ
ตอนนั้นหนูเพิ่งเข้าเรียนปีหนึ่งใหม่ๆใช่ไหมคะ
อืม
อืมก็ตอนนั้นเป็นคาบเรียนบ่ายหนูไม่แน่ใจว่าเทอมหนึ่งหรือเทอมสองนะคะ
ครับ อืมอืม
แต่มันเป็นคาบเรียนช่วงบ่าย หนูก็นั่งนั่งนั่งเรียนไป
อืม
เสร็จปุ๊บ ก็เห็นเพื่อนสองคนยกมือขออนุญาตอาจารย์ออกไปข้างนอกสองคน
ครับ อืมอืม
หนูก็หันมองก็ไม่ได้สนใจก็ฟังอาจารย์ไปหนูก็เลคเชอร์อะไรปกติก็จนกระทั่ง
ครับ
เลิกเรียนอะนะคะ
อืมอืม
ก็มาเปิดดู Facebook ก็เห็นเพื่อนมันโพสต์ว่า ตกใจกับสิ่งที่เราเห็นเราเจออะไรทำไมมันน่ากลัวจังเลยผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นใครอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
อืมอืม อืม ครับ
หลังจากนั้นมันก็ไปดูคอมเมนต์เพื่อนก็ถล่มถามอาจารย์ก็ถล่มถามว่าไปเจออะไรนะ
อืม
แบบอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็เลยหนูก็เลยทักแชทถามว่าเฮ้ยก็เจออะไร เขาเลยบอกว่าหนูอะเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่เนี่ย
อืม ครับ
เขามายืนเหมือนกับว่า
อืม
มันเป็นห้องเรียนใช่ไหมคะพี่ป๋องแล้วมันจะเป็นประตูสองบานเนาะ
ครับ อาถูก
ข้างล่างมันจะเป็นไม้ข้างบนมันจะเป็นกระจกซึ่งเราก็สามารถมองไปข้างนอกข้างนอกก็มองเข้ามาเห็นเราได้ใช่ไหมคะ
อืม อืม ครับ
เพื่อนบอกว่าเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
มายืน จ้องเข้ามาในห้องระหว่างที่พวกเรากำลังนั่งเรียนคาบบ่ายอยู่ใช่ไหมคะเพราะว่าจ้องนานมากที่แรกนึกว่าเขามาหาห้องเรียนหรือเปล่าหรือเขาเข้าห้องเหมือนกับยืนจ้องว่าฉันเรียนห้องนี้ไหมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
อืม อืม อืมอืมๆ ครับ
เขาก็บอกว่าแต่มันนานเกินไปแล้วสักพักหันเอะใจตรงที่ทำไมเขาแบบหน้าตาซีดมากคือจ้องมาแบบตาเขม็งมากเลยค่ะ
อืม อืม
เพื่อนเพื่อนมันก็เลยตกใจมันก็เลยชวนกันสองคนแล้วมันก็เลยยกมือขออาจารย์ออกไปข้างนอกที่หนูเล่าให้ฟังตอนแรกใช่ไหมคะ
ครับ
นั่นแหละค่ะเขาก็เลย ออกไปกันสองคน ค่ะก็เดินกลับมาแล้วเขาก็มาเล่าว่า
อืม
ก็ไม่มีผู้หญิงคนไหนเดินไปเดินมาแถวๆนี้
อาๆๆ
เพราะห้องเขาก็เรียนกันอยู่บางห้องเขาก็ลงไปแล้วบางห้องก็เหลือแค่
ครับ อืม
มีแค่ไม่กี่ห้องที่เรียนตรงนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
นะคะก็เลยถามเจอแบบนั้นแล้วรู้สึกยังไงว่าก็กลัวเพราะว่าคือแบบคือถ้าว่าเป็นคนมันไม่มีใครที่สำคัญทำไมหน้าเขาถึงซีดมากแล้วเขายืนนานมาก
อืมๆ อืม
คือแล้วถ้าจะว่าหาห้องเรียนไม่น่าจะมายืนจ้องนานขนาดนั้นใช่ไหมคะ
ครับ
ประมาณ 3-4 นาทีที่ยืนจ้องอยู่ตรงนั้น
อืม
แล้วไม่ไปไหนเลยใช่ไหมคะก็เลยเดินออกไปดูแล้วมันก็ไม่มีใคร
ครับ อืม
แล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นหนูก็ไม่ได้คิดอะไร
ครับ
ก็ไปเรียนปกติ2 วันถัดมา
อืม
วันนั้นเป็นวิชาการเขียน
ครับ
ก็หนูเขียนงานเสร็จเป็นคนสุดท้าย
อืม
ซึ่งอาจารย์แกก็นั่งรองานจากหนูใช่ไหมคะเพื่อนก็เริ่มทยอยส่งแกก็นั่งรองานจากนักเรียน
อืม
สักพักหนูเสร็จเป็นคนสุดท้ายแล้วช่วงมันประมาณ6 โมงแล้วค่ะมันประมาณ6 โมงเย็นแล้ว
อืมๆ ครับ
หนูก็เดินส่งอาจารย์แกก็เก็บเอกสารเข้ากระเป๋าหนูก็เดินกลับมาเก็บกระเป๋าหนูเพื่อที่หนูจะลงข้างล่างเพราะหนูเรียนอยู่
เออ เออ
ชั้น 8นะคะตอนนั้น
ครับ
ค่ะพอหลังจากนั้นเดินมาที่ลิฟต์ปุ๊บหนูเข้าลิฟต์หนูกดลิฟต์ลงไปที่ชั้น
อืม
1ลิฟต์มันกำลังจะวืดลงอยู่ดีๆมันเด้งขึ้นในชั้น
อืม
9ไฟขึ้นชั้น
อืม
9มันก็เลื่อนขึ้นไปชั้น
อืม
9หนูก็ตกใจอ้าว ชั้น 9สงสัย มีคนกดเลยคือมันเป็นประจำที่แบบนักศึกษาบางคนหนูก็แบบชอบกดลิฟต์เล่นอะไรเงี้ย
อื มๆ ครับอืมมีสิทธิ์เป็นไปได้อืม
หนูก็ไม่ได้คิดอะไรมากไงหนูเพราะหนูอย่างหนูเป็นคนที่ไม่ได้กลัวอะไรด้วย
อืมๆ
ถ้าชั้น 9ก็เอาละมาจะเจออะไรก็มา
ครับ
หรือใครแบบกดเล่นหรืออะไรหนูก็ ขึ้นชั้น 9ปุ๊บประตูลิฟต์เปิดตึ้ง
อืม
มันก็จะมีของวางพวกโต๊ะเก้าอี้อะไรนิดนึงอาจจะแบบเป็นชั้นที่มันค่อนข้างจะ
เออ
ไม่ค่อยได้ใช้งานบ่อยเท่าไหร่แต่มันก็ยัง
ครับ
อะไรปกติก็อาจจะมีของวางลงนิดนึงหนูก็
อืม
แต่สงสัยคงกดเล่น สักพักหนูก็จะกดปิดประตูลิฟต์ ที่ของจินตนาการนะคะว่าเป็นเสียงส้นสูงที่ผู้หญิงกำลังเรียนแบบกึก
อืมๆ ครับ
กึกกึกที่มันแบบ
เออ
แคชชูผู้หญิง
อืมๆ
สูงแล้วมันกระทบกับพื้นนะคะ
ครับ
มันก็ดังกึกกึกกึกแบบ อะไรเอาสงสัยจะมีคนหรือเปล่าหนูก็กดลิฟต์ค้างไว้เพื่อรอใช่ไหมคะ
อืม ครับ
หนูกดค้างไว้เพื่อรอหนูก็ประมาณ1 นาทีแล้วมันไม่มาสักทีอะ
อืม ครับ
หนูก็ ลงไปเลยแล้วลงไปหนูก็เลย1 นาทีแล้วมันไม่มีใครหนูกำลังจะลงไปหนูก็เลย
อื มๆ
ชะโงกหน้าออกไปดู
ครับ
ที่กล่อง หนูเจอแค่กระโปรงทรงเอกับขา
เจอ
แต่ท่อนบนไม่มี
เจอแต่ช่วงล่างเงี้ยเหรอคือตั้งแต่ช่วงเอวลงมาก็คือช่วงกระโปรง
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเป็นกระโปรงทรงเอนะคะผู้หญิงใส่ขาจูบก็เดินมา หนูก็
เออ
สตันไป
ครับ
หนูก็ นิ่งไว้สักพักมันก็ สูดลมหายใจลึกๆ
เออ
เอาละ ถอยเข้ามาในลิฟต์ปิดลิฟต์ลงมาชั้นหนึ่งหนูก็
ครับ อืม
วิ่งออกจากอาคารนั้นเลยค่ะ
เหรอ เดี๋ยวนะเจอแต่ช่วงล่างแต่ช่วงบนคือไม่มีคือมีแต่ความว่างเปล่า
ค่ะ ไม่มี ไม่มีมีแต่ความว่างเปล่าไม่เจอผู้หญิงไม่เจอเสื้อนักศึกษาสีขาวใดๆทั้งสิ้น
เดี๋ยวนะกระโปรงทรงเอก็คือกระโปรงที่นักศึกษาใส่ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมเพราะพี่ก็นึกไม่ออกแล้วก็ไม่รู้จักว่ากระโปรงทรงเอมันคืออะไรยังไงเนาะนะครับแล้วก็เห็นรองเท้าเป็นรองเท้าส้นสูง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เห็นแค่กระโปรงกับรองเท้าแต่ข้างบนไม่เห็น
ใช่ ไม่มี
แล้วพอหนูวิ่งออกมาจากลิฟต์แล้วไงต่อครับ
หนูวิ่งออกจากลิฟต์หนูก็
อืม
วิ่งออกมาหนูก็
ครับ
ยืนตั้งสติพอลงมาข้างล่างหนูก็ยืนตั้งสติแป๊บนึงเฮ้ยอะไรอ่ะ
อา อา ครับ
คือหนูอะไรคืออะไรอะไรเงี้ยคือแล้ว
อื ม
หนูก็เลยเดินไปหาเพื่อนอีกคนที่ตึกหนึ่งแล้วก็กลับหอด้วยกันแล้วก็มาเล่าให้เขาฟัง
ครับ อืม อะฮะพอเล่าแล้วเขาว่ายังไงบ้าง
ค่ะคือ เขาก็ เขากลัวเพราะว่าเขาน่ะเพื่อนเป็นคนที่กลัวเขาเฮ้ยอย่าเล่าสิกลัวเพราะว่าต้องเรียนต้องเรียนอาคารนี้
เออๆ ครับ
ประจำไงคะ
อืม
ได้บ่อยเฮ้ยอย่าเล่าสิยังกลัวอยู่บางทีกลับดึกอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออๆๆ
หนูก็เลยเขาก็แบบกลัวหนูก็เออกลัวอะไรก็เออคิดมากสิอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆว่าเจอมาหนูก็เลยพูดอย่างนี้
ครับ โอ้โฮ ไม่แต่เจอแบบนี้ไปเล่าให้เพื่อนฟังถ้าพี่เป็นเพื่อนหนูพี่ก็กลัวนะเออนะครับแล้วจากนั้นล่ะเนี่ยหมายว่าจากนั้นหมายถึงว่าหลังจากที่เราไปเล่าให้เพื่อนฟังในวันรุ่งขึ้นในวันต่อมาเรายังเจอเรายังพบเหตุการณ์แปลกๆเหล่านี้อีกไหม
ก็คือ ตอนนั้นหนูก็ อืมถามว่าเจอค่ะ
อา
ก็มีเจอ
หมายถึงว่าเจอ
แล้วด้วยความที่
หมายถึงว่าเจอนักศึกษาคนนี้นะที่มีแต่ช่วงล่างเนี่ยนะ
อ๋อมาถ้าอันไม่เจอแต่หนูจะแบบคือวันที่หนูเจอ
อืม
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บคือหนูจะเป็นสั่นคือหนูจะสั่นรู้สึกใจสั่นตลอดเวลา
ครับ อืม
ช่วงกลางคืนอะไรเงี้ยค่ะหนูจะใจสั่นมากแล้วเหมือนกับว่าพอหลังจากนั้นหนู
ครับ เออ
ใส่บาตรแล้วหนูไปทำบุญอาการนั้นก็หายไปเลย
ครับ อืมๆๆๆอะฮะแล้วคนที่บอกว่าเราเห็นแค่ครึ่งล่าง เขาเป็นใครอะ
ใช่ อันนี้หนูก็ ไม่ทราบเพราะว่าหนูไม่รู้จะไปถามศึกษาเราเรื่องจากใครที่ไหนแต่เห็นเขาว่ามันก็มีประวัติอยู่นะแต่เขาก็ไม่สามารถจะบอกรายละเอียดไปมากกว่านี้ได้อะค่ะ
อา อืมประวัติเดี๋ยวนะเอาโดยสังเขปที่หนูได้ยินมาคือไงมีนักศึกษาเสียชีวิต
คือ หนูอันนี้คือหนูทราบว่าเขาไม่เล่าอะไรให้หนูฟังคือมันไม่มีใครรู้อะไรเลย
อา ครับอืมอะฮะ
ค่ะ ว่าอีกอย่างหนึ่งหนูก็ไม่ค่อยไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเพราะว่าหนูก็รู้ว่าถ้าเล่าไปว่าเขาได้เชื่อไหมหรือเขาจะได้ว่าเราอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยหนูก็เล่าให้แค่เพื่อนรูมเมทที่อยู่ห้องด้วยกันฟังแค่สองสามคน
ครับ เออๆครับ เออ
แค่นั้น
อ้าวแล้วคนที่บอกมายืนจ้องอะคิดว่าเธอคนนั้นกับสิ่งที่เราเจอตรงลิฟต์ที่ว่าเห็นเป็นผู้หญิงครึ่งท่อนเนี่ยนะคิดว่าเป็นโทษนะเป็นวิญญาณตนเดียวกันเปล่า
หนูว่าน่าจะ
น่าจะอืม
ค่ะ
เออ
หนูว่าน่าจะใช่น่าจะใช่
แล้วเขามาสื่อสารกับเนี่ยเพราะอะไรคืออยากได้ส่วนบุญหรือว่าเราเป็นคนมี sixth sense หรือว่าสัมผัสอะไรแบบนี้ได้ง่ายเขาก็เลยมาสื่อสารกับเราเหรอ
หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วคือหนูก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรแต่หนูก็เจอเหตุการณ์อะวันนั้นนะตรงนั้นด้วย
อืม ครับอืมๆ
หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วอาจจะเป็นเพราะปกติส่วนหนึ่งหนูจะเป็นคนที่เจอ เรื่องนี้ค่อนข้างจะ บ่อยถ้าไม่มา
อื ม
ให้เจอเลย
ครับ
ก็จะแบบ เหมือนรับรู้แหละว่าตรงนั้นมีเขา
อาๆๆๆก็เลยไม่รู้ที่มาที่ไปของผู้หญิงปริศนาคนนี้
อะไรเงี้ย ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เออนะครับเอาล่ะครับนั่นคือเหตุการณ์ทั้งหมดนะเรื่องของกระโปรงทรงเอนะก็คือกระโปรงของน้องนักศึกษานั่นเองเหตุการณ์เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะที่มันจะเป็นกระโปรงแบบเป็นสั้นๆที่
ที่เขาฮิตๆกันวัยรุ่นใส่กันอะนะ
มัน อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ อันนี้เกิดขึ้นที่สถาบันศึกษาที่หนึ่งว่าฟังที่จังหวัดสกลนครครับก็คือที่เดียวกับที่น้องเนียเรียนที่นี่แหละ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับขอบคุณมากน้องเนียครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ